ต้องบอกว่า Benz Motor Mall ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะจัด X3 Expo เลยก็ว่าได้นะคะ รวบรวมมาเรียกได้ว่าหลายสเปคในรุ่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราจะมี BMW X3 นะโฉมใหม่โฉมปัจจุบันนะคะ ที่เรียกชื่อโฉมกันว่า G01 อย่างเช่นคันนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็จะมี G01 เนี่ยเขาจะ มีทั้งตัวที่เปิดตัวออกมานะคะ เป็นตัวสีขาวคันข้างหลังตัวนี้นะคะ ที่อยู่ในงบประมาณแบบชิลมากเลย 1.69 ล้านบาท แล้วพอผ่านไปครึ่งทางนะคะ ก็จะมีการ LCI นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นการ minor change หรือ facelift ที่มีการยกระดับหน้าตาขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งนะคะ มาเป็น 2 คันดำขาวทางข้างหน้านะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันเนาะว่ามีความแตกต่างอะไรบ้างในส่วนของโฉม LCI นั่นเองนะคะ อย่างนั้นเรามาเริ่มที่คันนี้คันสีดำกันก่อนเลยนะคะ คันแรกสีดำไฉไลสุดๆ ด้วยเลขไมล์10,000 กิโล แท้ๆเท่านั้น สภาพกริปแทบไม่ต่างจากรถใหม่บนโชว์รูม แต่จาก 3 ล้านไปปลายเหลือเพียง 2 ล้านปลายๆประหยัดไปเป็น 1 ล้านบาท กับเลขไมล์10,000 กิโลเท่านั้น เหมือนเพื่อนยืมไปต่างจังหวัดอะแล้วเอามาคืนแต่แบบเฮ้ยเพื่อนขอบคุณมากเลยนะที่ให้เรายืมรถไปต่างจังหวัดเดี๋ยวเราเอาเงินให้ตัวเองล้านหนึ่งประมาณนี้ feel แบบนั้นเลย คือคุ้มมากหาคุ้มกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ BSI และ Warranty ยาวถึงปี 2028 อีกด้วย เพราะฉะนั้นใช้ไปยาวๆ ไม่ต้องเผื่อเงินไว้บำรุงรักษา ไม่ต้องเผื่อเงินไว้ซ่อมบำรุงเลยทีเดียวค่ะ คราวนี้นอกจากโปรไฟล์ที่หรูเลิศเลขไมล์ที่น้อยขนาดนี้แล้วนะคะ เรามาดูสเปคของ X3 LCI กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับ X3 LCI เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีการอัปเกรดและอัพหน้าเหมือนน้องไปเกาหลีมานะคะ กว่าตัวก่อน facelift มากพอสมควรเลยอ่ะเดี๋ยวเราเอา after แล้วก็ before นะคะ after กับ before ให้ดูคร่าวๆอ่ะจะเห็นว่า feeling ต่างกันเลยนะคะ ต่างกันตรงไหนบ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะ ด้านหน้าค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ LCI ของเราเนี่ยขอกลับมาที่คันดำสักนิดนึงนะคะ จะเห็นเลยว่าไฟหน้าใหม่ล้ำสมัยมากเวอร์ จากกลมๆเปลี่ยนเป็นเหลี่ยมๆหมด จากโครเมียมเงาๆเลิก ตอนนี้คือเลิกโครเมียมมากๆเลยสำหรับ BM ใน Generation LCI นี้นะคะ สละความเป็นโครเมียมคงเหลือไว้แต่ความ High Gloss Black นะคะ เส้นสายเป็นเหลี่ยมมุมใช้ fiber optic เดี๋ยวขอนิ้งจะเปิดล็อก unlock รถให้นะคะ จะเห็นว่าเฮ้ยตัวไฟเนี่ย interact มีความสวยงามมาก นอกจากนั้นนะคะไม่ต้องตามเลยจะอยู่ข้างหน้านะคะ พี่หยิบกุญแจเฉยๆ ด้านหน้านะคะจะเห็นว่ากระจังหน้ารูปไตจากความเป็นโครเมียม เปลี่ยนเป็น kidney grille ขอบดำนะคะ แล้วก็ไฟหน้าก็จะมีความเหลี่ยมมุมและล้ำเข้ามานะคะ ใกล้ตัว kidney grille มากๆ หน้ากระจังความเป็น M Sport นะคะดำเงา กันชนหน้าดำเงานะคะ มีตัวช่อง Air Intake สองฝั่งตัวนี้มีอากาศเข้าเครื่องยนต์ได้จริงนะคะอ่ะ unlock นิดนึง นี่ โอ้โห น้องตาเป็นประกาย สวยน่ารักมาก อ่ะ ล็อกให้นิดนึงกระพริบตา เปิดไฟ โอ้โห หล่อสุดๆสำหรับ X3 LCI นะคะ ถ้าใครที่งบประมาณอยู่ใน range 2 ล้านกลางๆ บวกลบ เชียร์สุดลิ่มซิมทิมประตูสำหรับ X3 LCI นะคะ ขอบนะคะ 20 นะคะ สวยงามตามท้องเรื่องล้อแม็ก M Sport ดูรอบคันก็จะเห็นเลยว่า body ของเขานะคะ จะมีเส้นดำ แต่พอเป็นรถสีดำก็ยิ่งดูดุดัน ยิ่งดูเข้มนะคะ เพราะว่าเส้น High Gloss Black เนี่ยมันก็ยังเป็นสี black เหมือนเดิมเนาะ แล้วตัวรถก็ black เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะดูดำไปหมดเลย ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่ LCI ดูดุดูดำมากขึ้นนะคะ ด้านท้ายค่ะทาง diffuser แล้วก็ตัวปลายท่อ M Sport ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่เป็นของ LCI นะคะ L ตัวท่อนี่ต้องบอกว่าหลังๆ หลาย ๆ ยี่ห้อเนี่ยไม่ได้ทำแบบออกจริงละ แต่อย่างที่บอกว่า BM เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับการขับขี่นะ Joy is BMW นะคะ เพราะฉะนั้นเขาต้องมาแบบจริง ๆ real ๆ นะคะ เป็นท่อที่ มีท่อไอเสียออกมาจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่เป็นท่อหลอกแบบหล่อๆ นะคะ Diffuser ก็คือ หล่อมากเป็นเวอร์ชันของ LCI อีกเช่นกันนะคะไหนๆเรามาด้านท้ายแล้วเนี่ย เราก็จะมาโชว์ตัวออปชันด้านท้ายกันนิดนึง ไม่ว่าจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าหรือว่าพื้นที่เก็บของที่ขนาดใหญ่ 550 ลิตรนะคะ เรียกได้ว่าเป็น SUV ไซส์กลางที่มีพื้นที่เก็บของแบบกระจุยลุยแหลกมาก คือกว้างใหญ่ไพศาลมาก แล้วถ้าคุณกำลังเปรียบเทียบตัวดีเซลกับตัว plug-in นะคะ บอกเลยว่า ถ้าใครเน้นเก็บของเยอะตัว plug-in อาจจะไม่ work เพราะมันเปลืองพื้นที่แบตจากตัวเองนะคะ ความใหม่เอี่ยมอ่องของ X3 คันนี้หมื่นโลพลาสติกครบทุกจุด คืออารมณ์เหมือนรอคุณมาแกะอย่างที่บอกอะ่ะ เหมือนเราซื้อมาแล้วเพื่อนยืมไปต่างจังหวัด เสร็จบอกเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวเราเอาเงินให้ตัวเองล้านหนึ่งเนาะแล้วก็แต่ว่าพลาสติกเราไม่กล้าแกะของตัวเองนะ เดี๋ยวเราให้ตัวเองเป็นคนแกะเอง คือเป็น mood แบบนั้นเลยจริงๆ คือใหม่มาก เหมือนแบบเราออกรถมาแล้วแค่ให้เพื่อนยืมไปใช้อะแต่เราประหยัดไปเป็นล้านนะคะ อ่ะภายนอกก็หล่อๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูออปชันภายในกัน แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปในส่วนของเครื่องยนต์กับ สมรรถนะกับการขับขี่แบบ xDrive นะ ซึ่งเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าการที่ X3 มันน่าใช้แล้วมันยอดนิยมเนี่ย ภายนอกและภายในในส่วนของรูปลักษณ์และดีไซน์เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ไอ้หลักๆหัวใจเลยเนี่ยก็อยู่ที่สมรรถนะและเครื่องยนต์ด้วยนะคะ อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าข้างในกันนะคะ เข้าออกรถหรูๆสไตล์รถหรูค่ะ ต้อง keyless go นะคะ เปิดประตูนะคะเข้าไปภายในนะคะ โอ้โห เรียกว่า Joy is BMW จริงๆเป็นจิตวิญญาณของชาว Beamers นะคะ กับพวงมาลัย 3 ก้าน M Sport นะคะ เบาะนะคะตัวใหม่นะคะเป็นหนัง Vernasca ตัว Scrub Plate M ค่ะ ตัว M 3 สีแบบหล่อๆนะคะอ่ะซูมให้เห็นตัว M สักนิดนึงนะคะ พลาสติกยังอยู่ครบทุกจุดบอกแล้วนะคะ scuff plate อยู่ ฝาท้ายอยู่นะคะ จอกลางอยู่ ซูมให้เห็นพลาสติกนิดนึงนะคะ10,000 กิโลเท่านั้นทุกคน BSI MSI เอาใหม่ BSI Warranty ยาวเวอร์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีเหตุผลเลยที่จะไปซื้อป้ายแดงอะจะไปซื้อทำไมอะตัวเอง นะคะ ประหยัดไปเป็นล้าน โอ้โห สุดยอด ล้านหนึ่งนี่เอาไปทำอะไรได้เยอะมากๆนะคะ ภายในของความเป็น LCI ก็ดูล้ำขึ้นนะคะ พวงมาลัยมีการอัปเดตนะคะ แล้วก็ ภายในก็จะเป็นหนัง Vernasca สีน้ำตาลนะคะ ขลิบด้วยด้ายเทาหรูๆนะคะ เบาะหลังกว้างใหญ่อลังการนะคะ แล้วก็พรั่งพร้อมด้วยหลังคา pano roof บานใหญ่บึ้มนะคะ Apple CarPlay Android Auto กล้องถอยหลังนะคะ ที่วางแก้วน้ำขนาดใหญ่มากเวอร์นะคะ ถูกดีไซน์มาสำหรับการเป็นรถทางไกลอย่างแท้ true นะทุกคน โอ้โห พลาสติกยังอยู่ครบ พลาสติกยังอยู่ครบ ฟิน ฟินเวอร์ อ่ะ ขอสตาร์ทเครื่องนิดนึง นะคะ เปิดหลังคาแก้วให้ดู นี่คือหลังคาแก้วใหญ่มาก คือความแบบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับธรรมชาติมาก คือความแบบเป็นเจ้าถนนมาก นะคะ ฟินสุดๆนะคะ ชอบความพลาสติกอยู่ทุกจุดของคันนี้มากจริงๆ ทุกคนค่ะ ดูสิ ขนาดหน้าจอ Live Cockpit นะ ดูสิคุณขาเนี่ย พลาสติก พลาสติกยังอยู่ ฟินเวอร์ อ่ะ เปิดหลังคาแก้วกันนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกในส่วนของการขับขี่เครื่องยนต์และการขับขี่แบบ xDrive นะคะ เนี่ย ฟินปะ แล้วคุณดูพวงมาลัยสิคะ matte matte เวอร์อะซูมให้เห็น texture ความ matte matte เหมือนไม่มีใครจับอะ โอ้แม่เจ้าอะฉันอยากจะเป็นเจ้าของรถคันนี้ฉันต้องทำยังไง ง่ายๆเลยค่ะ โทรมาที่ Benz Motor Mall นะคะ หรือ Line Official มานะคะ ทีมงานของเรายินดีนะคะ ให้คำปรึกษาอ่ะคราวนี้ไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า นะคะ ดีเซลนะคะคือคำตอบของยุคนี้นะในช่วงที่กระแส EV ถาโถมรถที่ขายดีที่สุดก็ยังเป็นดีเซลอยู่เสมอถามว่าทำไมนะคะ ประหยัดมากคันนี้นะดีเซล 2,000 ซีซี Twin Power Turbo นะคะมาพร้อมเทอร์โบ มาพร้อมเทอร์โบไม่พอนะคะยังมาพร้อมกับขุมพลังอีก2ส่วนนะที่เสริมความแรงด้วยความอัจฉริยะคือเหมือนแบบนักสู้แต่ไม่ได้เป็นแนวแบบหมัดหนักอย่างเดียวคือไม่ได้มาแบบโอ้โหกระบอกสูบต้องใหญ่นะแต่เป็นนักสู้สไตล์เร็วนะสไตล์หลบหลีกสไตล์ทำแต้มได้โดยใช้ปฏิภาณไหวพริบเรียกได้ว่าแบบนั้นนะคะกับเครื่องยนต์ดีเซล B47 ตัวนี้นะคะที่มาพร้อมตัวระบบวาล์วแปรผันนะก็คือมีปฏิภาณไหวพริบอะในการแปรผันตามสภาพเครื่องยนต์นะคะมาพร้อม kidney grille ดูดอากาศให้มันถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะ optimize หรือว่ารีดประสิทธิภาพจาก 1,990 กว่าซีซีเนี้ยออกมาให้ได้ดีที่สุดส่วน power อันที่2นะคะก็คือเทอร์โบของเขาเนี่ยเป็นแบบรูดูดคู่เพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศเนี่ยมันใส่เข้าไปได้เต็มที่นะอย่างที่หลายๆท่านก็ทราบกันว่ากำลังเครื่องยนต์เนี่ยมันก็เกิดจากการเผาการจุดระเบิดนั่นเองเพราะฉะนั้นอัตราส่วนของอากาศและน้ำมันที่ดีที่สุดก็นำมาสู่นะคะการรีดกำลังออกมาได้อย่างดีที่สุดนั่นเองนะคะแล้วคันนี้ประหยัดมาก 17 18 19 20 กิโลลิตรตามเลยใครเท้าหนักเท้าเบาเติมน้ำมันเต็มถังวิ่งได้มากกว่า 1,000 กิโลเมตรเอาสิเอากับเขาสินะ EV ที่ชาร์จได้ยาวที่สุดชาร์จได้หรือยัง 1,000 ยังนะคะเพราะฉะนั้นถามว่าเติมน้ำมัน1ถังยาวไปนะยาวไกลสบายใจไปได้อีกนะคะนอกจากนั้นค่ะ ตัว เครื่องยนต์แล้วนะคะเครื่องยนต์เนี่ยจะแรงแต่จะไม่ฟินเลยถ้าระบบส่งกำลังมันไม่ work คันนี้เครื่องยนต์แรงแล้วส่งผ่านระบบส่งกำลังที่มีชื่อว่า X Drive คุณคิดดูนะ BMW ตั้งชื่อรถในตระกูล SUV ของเขาว่า X เนาะ X1 X3 X2 X4 X6 นะ X5 นะคะแล้วก็ ตั้งชื่อระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนี้ว่า X Drive ค่ะจริงๆแล้วเนี่ย นะคะสำหรับแฟน BM นะใครที่ไปเรียกระบบ X Drive ว่า 4 ล้อนี่ขับเคลื่อน 4 ล้อนี่เขาโกรธนะ เพราะเขาบอกว่ามันไม่ใช่ 4 ล้อจ้ะมันเป็นการขับขี่ระบบทุกล้อ แล้วทุกล้อก็4ล้อต่างกันยังไงก็รถมันก็มีแค่4ล้อเนาะแต่เป็นการขับเคลื่อนแบบทุกล้อพร้อมกันแต่ไม่เหมือนกันนะคะ โดย แต่ละล้อเนี่ยจะมีการคำนวณการหมุนนะคะตามสภาพการขับขี่ในขณะนั้นนั่นเองเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าด้อมนี้นะเข้าแล้วออกยากนะคะสำหรับด้อม X-Drive นะ เพราะว่า ขับแล้วยึดเกาะถนนเลี้ยวแล้วไม่ต้องเสียวว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ ฝนตกถนนลื่นยูเทิร์นเร็วๆ ไม่ต้องลุ้น มันคือความปลอดภัยสบายใจที่อยู่กับเราตลอดเวลาที่มือเราจับอยู่หลังพวงมาลัยของรถที่เป็น X-Drive นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นบอกเลยเฉียดสุดลิ่มทิ่มประตูนะคะในส่วนของสมรรถนะการขับขี่และ handling นะคะสำหรับ BMW X3 อ่ะคราวนี้เรามาอัปเดตสต็อกกันนิดนึงนะคะ เรามีสีดำคันนี้วิ่ง 10,000 โล สีขาวคันนี้นะคะ G01 LCI เหมือนกันเลย วิ่ง 70,000 โลนะคะ ในราคาเพียง 2.39 นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโฉม LCI ก่อน LCI คันนี้นะคะ ในงบประมาณ 1.69 นะคะ หรือถ้าใครนะอยากได้สเปคไหนอะไรยังไงนะ ถามมาได้เลยนะคะ มีให้เลือกหลายคันหลายสเปค แต่ก็ต้องบอกนะว่าจะไปเร็วก็ไปเร็วทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้คันที่ใช่คันที่ชอบ มีสิทธิ์มาก่อนเลือกก่อนนะคะ เรียกได้ว่าให้สิทธิ์คนที่เลือกก่อน ได้ตัดสินใจคันที่อยากได้ก่อนนั่นเองค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปเลย อย่าลืมกด Subscribe ให้เน้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ด ๆ เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไร โทรสอบถามเราได้เลย หรือว่าจะแอดที่ Line Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ